ผลไม้ แล้วก็ขอเสี่ยงทายว่าสิเป็นจั่งใดมาจั่งใด ฝนฟ้าอากาศดีกระเด็น ขอให้ตกต้องตามฤดูกาล ฟ้าลมก็อย่ามาเด้อ
สาธุ
มาเลย ท่วมเลย กินกบกินอึ่งเลย เอา บาดจุด
เอ้ย เข้าแล้ว เข้าแล้ว องค์เข้าแล้ว
ตาย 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 ลงไปบ้านไปหลังคือไส้ของ
บั้งนั้นมันบ่คันอีกซื่อๆ ไปมันไปไสนี่
นั่นเด้ อยู่นั่น อยู่หม่องหั้นนั่น
โอ้ มันคือสั่นแท้
สั่นติ ดึงออก ดึงออก สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มื้อค่ำ 1 เดือน 6 เซ่นไก่เสี่ยงทายครับ เซ่นพ่อปู่แม่ย่าเฮา 6 ค่ำเดือน 6 ครับพี่น้อง 6 ค่ำเดือน 6 เนาะ
เออ 6 ค่ำเดือน 6 ครับ
เออ มื้อนี้เซ่นพ่อปู่แม่ย่าเฮา เซ่นไข่เสี่ยง เซ่นไก่เสี่ยงทายครับ
เฮ็ดหมากคือๆ ได้เนาะ
ครับ
ไฟนี่นะ เดี๋ยวเป๊กก่อนเด้อ
เป๊กก่อน เป๊กก่อน
ให้ฟ้าฝน
บั้งไฟบั้งนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากอีสานฟู้ดครับ เพิ่นสิจุดถวายพ่อปู่แม่ย่าเฮา
บ่มีไฟ
เอา
เปียกเขา ไฟแช็กเปียกน้ำ
บ่าวหลาบ บ่าวหลาบเป็นคนถ่าย
เอานี่
ช่างเศร้าเป็นคนจูดครับ เอา ฝนติดตกดีส่ำใดมาเสี่ยงทายกันอีกช่วงหนึ่งครับ เขาบ่
หาถูก หาถูก
ไป นี่ จุเข้าขี้เมฆ เอาลึกเข้าเต็มพี่น้อง โอ้ ตกดีคักฝนฟ้าปีนี้ อ้าว หลังจากเห็นพ่อปู่แล้วช่วงนี้ ช่วงเวลาแห่งสันทนาการครับ
มาเว้า ขอบูชาดวงใจเจ้า
เป็นจะได้ข้างกายทั้งปี
ซอยคอยสะสู้สงคำให้ลำได้
งาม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 
ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่คันนิ่งห่าง ฝากตามสายออกมา ย้ายมาเจ็บโอ้ยอย่าเข้ามากอดก็ตายหลังกลมหลังเป็นคนมาตาแม่กอดแค่ยามมาตาลุงกลมหัวเส้นหัวมาไกลสะบัดให้ยังสู่บ่ทนลูกพี่จ้อยบ่เห็นเลยที่แรกยังเป็นกันมาไปเป็นโลกตรงตีละกับไปบ้านที่ตรงตอนหลังก็บ่คือจะคน เลี้ยงลูกใหญ่เป็นโตเป็นตน เลี้ยงให้มันเป็นคน มันอยากเป็นเทวดา ปัจจุบันมาบอกให้ไปละ มันก็บอกหัวซา บอกอย่างง่ายอย่ากวน บอกอะไรมันสมบัติฟังหลวงของผู้มันเป็นขี้ข้าลูกสาว ตาย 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 ลูกแม่บ้านทั้งหลาย คือลูกชายขอร้อง ก็เป็นอย่างนี้เกินที่สนุกยาย แนวนี้พอดี คำเก่านี้เป็นผู้เป็นแต่ขอให้จำเอาไปพิจารณาบ้าง ยายบ่เจ็บ โอ้ย อย่าเข้ามากอดก็ใจหลังกบหลังเจ็บจนว่าตาแดงอ่อนแห้ง ยามลงตาลุงจนหัวใจมันเสือมาไกลสะบัดให้ยังสู้บ่ทน ลูกพี่จ้อยบ่เห็นไว้คือแล้วจะเป็นจังมาไปเป็นโลก ตรงใจมีแต่กำไปบางที่ตัวลูกตัวหลานก็บ่คือจะคน เลี้ยงลูกใหญ่เป็นโตเป็นตน เลี้ยงให้มันเป็นคน มันอยากเป็นเทวดา ปัจจุบันมาบอกให้ไปละ มันก็บ่หัวซา บอกอย่างง่ายอย่ากลัว บอกอันไหนที่สมบัติของหลวงของผู้เรา มันเป็นขี้ข้าลูกสาว ตาย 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 ลูกแม่บ้านทั้งหลาย คือลูกชายขอร้อง ขอเพียงนี้เตือนพี่สนุกยาย แนวนี้บ่ดี คำเก่านี้เป็นผู้เป็นแต่ขอให้จำเอาไป หากเจอหน้าบ้าน